มูกย่อยโอ้ยลืมเส้นมาพอพังเท่าลืมเส้นขี้มูก ขี้ตาทอเม็ดเต้านะ ขี้ตาทอนะเก็บเต้าเม็ดขี้ตาแห่ปานน้ำเน่าพิตายมันจึงใบเอามาพันมานะกินเหมือนสามตา กินมากกว่าเมื่อสำคัญนะกินมากจันเบิดสามฟองมากินหมากคำปองเบิดสองกระเตอกินบ่ทอแต่นั่นมันก็กินหมากเผาเบิดเจ็บแสง กินหมากตาลเบิดเจ็บแสงกินแกงหมอกินแกงเบิดเจ็บหมอนะ หมอและเส หุ มันจึงถูเครื่องเข้ามาใส่หมดสดเครื่องหวังที่ก็ถวย กินน้ำแล้วหมดปากและหัวใจเมื่อ เบื้องขวานะ ขวาเอาขันหมากมาเกี่ยวเมื่อเบื้องซ้าย เหนียวใส่ขันหมากมาอมมันจึงลี่เรือนะลี่เรือขึ้นเมื่อเหนือบรรทมสากเอาหมอนหน่วยกลุ่มกลุ่มมาเท่าทามาเท่าใส
บ่ได้เอาขาตั้งมานำ บ่ได้เอาขาตั้งมานำ
แต่นั้นเขา ย้ายท้องไปก็บ่ได้ น้ำเข้าไข่หุ้งข้างมันก็เห็นฮีหู ฮีหน หนหวยโอ้ยอยู่ทั้งผาศาสนะจังใจสิขาดกิ่งอยู่ลืมเมื่อเบื้องใสทั้งเส้นน้ำตานะเมื่อเบื้องขวาโอ้ยทั้งลูกท้องน้อยห้องให้วานนะโอ้ย โอ้ เหมือนดังเป็นผู้ไพโพธิอยากให้ใคร ป่วยแต่หึงนานเมื่อนั้นอมาตทั้งหลายจึงเมื่อทุนพญาบรมศรีสนใจ จึง ให้คนทั้งหลายไปหาหมอยามาปัวพังก็ให้พ่อหอยหมอยาน้อยก็ได้ให้พ่อเศร้าเขาจึงถามหายาอันใดก่อนนะ บ่ได้เข้าไปแต่หาดแทนะขอนขอหลอนพานิ้วมือมาฝนใจ ให้ทองพัมทองพัมกะว่าแหวก เขาจึงเอาหากมากแปบมาฝนใส่ทองพามทองพามกะบดีเขาจึงเอาหากพังขี้มาฝนใส่นะให้ทองพามสอดทองพามกะบสอดเขาจึงเอามาสอดมาให้พามกินให้ทองพามสุ ทองพามกะบสุเขาจึงเอายาประจุมาให้พามกินให้พามทองลงทองพามกะบ่ลง เขาจึงเอาผาถงมาใส่นะให้พามกินให้ทองพามหายทองพามกะบ่หายเขาหนหวยหนห้องกองผาศาสตร์วานนะ โอ้ ย หน่อยหนึ่งพ่อย่ำทองพังก็เลยแตก ทองพังแตกดังโปนใส่ ใส่ลูดออกมาลี่รวยลี่รวยนะ เห็นขาหมูออกมาลี่ไลนะเห็นขาไก่ออกมาแดงแดงเห็น กินขาหมูบ่หยังเนี่ยเนาะ เห็นขาไก่ออกมาแดงแดงเห็นขาแดงออกมาอูอยู่ขังยัง เห็นกระดูกสร้างตั้งอยู่นานกินเกียปะโทปะเทเทเทเขียวเจ้านี่นาทอมากจบเมื่อเกี่ยวกิน สั่งมาบ่กินให้มันแหลกสั่งมาให้ทองเจ้านี่แตกตายเสีย วานาอีลุงเอ้ยมาขั้วไต นะทางจาดขาดในกลางพื้นผาศาสตร์เมืองแก้วประเทศไทยเมื่อนามาขัวหาเงินคำและสั่งมานะ จังทั้งคอยขาและสายยิงขังกำทงไล่ไล่และไม่เท่านำเต้ากับเหล็กไฟนี้ไปเสียในเมืองแก้วประเทศไทยและมรเนตนะเขาจึงเมื่อทุนเหตุอันแก่พญาบรมเสสนไส ให้เห็นคนทั้งหลายไปเลิกสร้าง ทรงสการพันเท่า เขาจึงเว้าจากันจึงเอาสากพันเท่าใส่ลงทีนะวงสติมีปัญญาเขาจึงพิจารณาหาป่าดงดอนนะ อันจากไปสังดาอันไปจากสังดากรแห่งพำเขาเขาจึงเว้าจากันว่านะ ดู อยากผีเปรตเป็นทั้งคนนอกเขตเอาดีดี กาลิขีนี้จับหัวมันถูกแห่งงานให้พ้นแข่งเหลือวิสัยเมื่อเฮาจักเอาลงไปปงในดงดอนป่ากวงมันสัมพันธ์สิหลอกเอาคนเที่ยวทางมันจักไปกุมแม่ลองเลี้ยว โค้งใส่หน้า เฮาจักได้ปูป่าแมงดาและกุ้งเหี่ยวนากุจีเล็กและแมงกีซ้อนลบหล่อนและทองเสียดนะเกียดน้อยแลกและกบใหญ่นั่นตกของเฮา ตกของเฮาเป็น เปื่อเปื่อและเป็นคอยนะดอกหนังห้องหักงอมและเป็นไอ